สวัสดีครับ วันนี้เชฟชวนชิมนำเสนอเมนูต้มซุปเปอร์ตีนไก่ จะทานเป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดี จะนำไปทำทานกับครอบครัว หรือว่าจะนำไปทำเป็นกับแกล้มสังสรรค์กับเพื่อนๆ เมนูนี้ลงตัวมากๆ ตีนไก่นะครับก็ใช้เกลือเนี่ย หมักนิดนึงแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ ไก่เราเนี่ยจะได้ไม่มีกลิ่นนะครับนี่ฮะอยู่ที่หนึ่งกิโล แล้วก็เครื่องที่จะทำต้มยำนะครับ ก็จะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงรากผักชี แล้วก็จะมีพริกขี้หนูสวนนี่นะฮะแล้วผมก็จะพิเศษตรงใส่มะเขือเทศ เป็นมะเขือเทศลูกเล็กนะฮะเราก็ตั้งหม้อเติมน้ำนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลงเป็น คนอเป็นคนอไก่นะครับหนึ่งก้อนนะครับคนอซุปตามด้วยเกลือนะครับ เกลือป่นก็ได้เกลือแกงก็ได้นะครับหนึ่งช้อนชาพูนอย่างนี้นะครับ น้ำตาลกรวดนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับ นำขาไก่ของเรานะครับ หรือว่าตีนไก่นี่ครับลงไปเลยครับ อ่านี่นะครับ แล้วเราก็ใช้ช้อนเป็นช้อนสแตนเลสของเรานี่นะครับนี่นะฮะใส่ลงไปด้วยนะครับ ใส่ช้อนสแตนเลสนะครับ จะทำให้ขาไก่เนี่ย เปื่อยเร็วนะครับพอเราต้มขาไก่ของเรามา ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ขาไก่ของเราก็จะแบบ ฟูๆอย่างนี้นะครับนี่นะฮะ อันนี้ก็เริ่มเปื่อยแล้วนะครับ ตักเอาช้อนออกเลยครับ เราก็มาลงเป็น ข่านะครับ ตะไคร้ รากผักชีนะครับ แล้วก็หอมแดงลงไปครับนี่ฮะ พอเราต้มต่อมาอีกสิบนาทีนะครับ เราก็มาลงเป็นใบมะกรูดนะฮะ ตามด้วยมะเขือเทศ ลูกเล็กนี่นะฮะหรือท่านผู้ชมจะใช้เป็นมะเขือเทศสีดาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้มต่ออีก สองถึงสาม นาทีก็พอนะครับท่านผู้ชม เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปรุงกันชามต่อชามนะฮะสำหรับต้มยำซุปเปอร์ขาไก่ของเรานะครับผงปรุงรสนะครับ ประมาณครึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำปลานะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมะนาว สามช้อนโต๊ะนะครับ ให้แบบเปรี้ยวนำนิดนึงนะครับสำหรับ ต้มซุปเปอร์ของเรานะครับ เราก็ละลาย รสชาติให้เข้ากันนิดนึงนะครับ ครับกลิ่น กลิ่นนี่ยั่วมากเลยครับ แล้วก็มาลงเป็นพริกขี้หนูสวนของเรานะครับ ความเผ็ดตามชอบเลยนะฮะท่านผู้ชม นี่นะฮะแล้วก็มาโรยหน้าด้วยผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อย ตามด้วยผักชีไทย ลงไปนิดนึงนะครับ เท่านี้ก็ได้นะฮะสำหรับต้มยำซุปเปอร์ ตีนไก่ของเรานะครับ